นี่ทุกคนมะพร้าวสดสิบลูกสองร้อยซื้อไหมโคตรถูกซื้อหน่อยเถอะแม่โคตรหนักแล้วตอนนี้พิกัดอยู่ที่ตลาดผลไม้รวมโซนมะพร้าวนะทุกคนค่ะ สิบลูกสองร้อย ร้อยห้าสิบบาทคือไม่ใช่ต่อลูกนะทุกคนต่อถุงเนี่ยเหรอแม่ไซส์แปดบาทโอ้โห
ใช่
ขั้นต่ำกี่ลูกคะแม่
ยอด ขั้นต่ำสิบลูกขึ้นไปเราก็ส่งเราก็ขาย
สิบลูกขึ้นไปก็ซื้อได้แล้ว
มันจึ้งมันอ่อนมันจึ้งมันหวานมันหอมมันเลิศค่ะ
โอ้ แม่ทุบอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามีอาวุธในตัว
อ๋ออ่ะ
เราไม่ต้องไปหามีด
ทุกคนดูเนื้อนะ นี่โอ้โห
เนื้ออ่อนมาก
โหแม่อ่อนจริง อันนี้เท่าไหร่แม่
ยี่สิบบาทพอ
ฮะ
ใหญ่มาก
อุ้ยทุกคนนี่มันเท่าหัวเด็กแล้วนะใหญ่กว่าหัวเด็กอีกยี่สิบบาท นี่ อ่ะทุกคนนี่คือมะพร้าวเผามะพร้าวต้มนะมะพร้าวน้ำหอมสวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่โซนมะพร้าวนะคะแน่นอนว่าเราจะพาทุกคนมาอัปเดตราคามะพร้าวกันหน่อยวันนี้ก็จะมีมะพร้าวสดแล้วก็มะพร้าวเผามะพร้าวต้มนะทุกคนมีลูกเพจถามกันมาเยอะมากว่าช่วงนี้มะพร้าวแพงไหมจะบอกว่าราคาค่อนข้างถูกเลยแม่เห็นปะนี่ ถุงแบบนี้สดๆแบบนี้เป็นลูกแบบนี้เริ่มต้นที่ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะเดี๋ยวเราจะพาไปดูหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนหนึ่งร้อยห้าสิบคือตรงนู้นเห็นปะ หนึ่งร้อยห้าสิบจะได้สิบสองลูกนะแม่นะหนึ่งร้อยห้าสิบจะได้สิบสองลูกเดี๋ยวเราให้ดู นี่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 หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไซส์ประมาณนี้เห็นไหมอ่ะเทียบกับมือ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทคือไม่ใช่ต่อลูกนะทุกคนต่อถุงราคาต่อถุงนะแม่เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบ ราคาต่อถุงนะทุกคนค่ะถุงหนึ่งได้ประมาณสิบสองลูกโคตรจะคุ้มทุกคนลูกหนึ่งสิบบาทนิดๆประมาณสิบสองบาทสิบสามบาทเท่านั้นเอง นะโคตรจะคุ้มใครที่ทำรถเข็นผลไม้ปอกหรือว่าคาเฟ่ร้านอาหารนะคะที่อยากได้มะพร้าวแบบนี้เป็นลูกๆแบบนี้แม่จัดเลยถุงเดียวเขาก็ขายแล้วเริ่มต้นที่ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบไปจนถึงสองร้อย สองร้อยไซส์ไหนนี่แม่สองร้อยไซส์นี้แม่เห็นไหมนี่คือไซส์สองร้อยนะอ่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวหนูจะยกให้ดูโหยหนักว่ะ <laughs> ยกไม่ไหวอ่ะแม่ดูด้วยตาเปล่าแล้วกันเนาะ เห็นไหมว่ามันจะใหญ่กว่ากันเยอะเลยแต่ถ้าเป็นสองร้อย สองร้อยมันจะได้สิบลูกนะแม่ สองร้อยได้สิบลูกนะคะสองร้อยได้สิบลูกนะแม่ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบจะได้สิบสองลูกนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นสองร้อยเหมือนกันนี่สองร้อยหมดเลยด้านล่างด้านล่างจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะคะใครที่ชอบความสวยอยากได้ไปปั๊มปั๊มตาร้านปั๊มยี่ห้อร้านปั๊มยี่ห้อโรงแรมแบบนี้ก็ได้แม่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ โซนมะพร้าวตลาดผลไม้รวมนี่ นี่ โซนมะพร้าวนะแม่นะ เขาเขียนไว้เลยว่าจัมโบ้สองร้อยบาทนี่แม่ส สองร้อยนะคะถุงหนึ่งมีสิบลูกตกลูกละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะลูกละยี่สิบบาทเท่านั้นเอาไปขายยังไงก็ได้กำไรนะแม่ถุงเดียวก็ขายถุงเดียวก็ขายโรงแรมร้านอาหารรถเข็นผลไม้หรือว่าคาเฟ่แม่เข้ามารับได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ยังมีแบบนี้ด้วย
ใครที่ไม่อยากเฉาะเราก็เฉาะมาให้แล้ว
นี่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  ใช่ใครที่ไม่ได้อยากเฉาะเองเขาเฉาะมาให้แล้วนี่คือน้ำมะพร้าวแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เขาแบ่งใส่ขวดมาให้แล้วมีตั้งแต่ขวดเล็กนะคะไปจนถึงขวดใหญ่แล้วก็จะมีวุ้นมะพร้าวด้วยนี่วุ้นในลูกมะพร้าวสี่ลูกร้อยทุกคน เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเลยดีกว่าขออนุญาตนะแม่นะ นี่วุ้นในลูกมะพร้าวอุ้ยซีลมาอย่างดีเลยเป็นสุญญากาศอย่างดีทุกคน สี่ลูกร้อยเท่ากับว่าลูกละยี่สิบห้าบาทโอ้โหใครที่อยากรับไปขายต่อได้เลยแม่มารับได้เลยนะคะมารับได้เลยมีทั้งแบบถ้วยด้วย
อยากใส่น้ำปั่นเนื้อเราก็แยกไว้น้ำปั่น
อ๋อใครที่จะขายน้ำปั่นก็มีเนื้อให้ใช่ไหมแม่อย่างนี้ถุงเท่าไหร่จ๊ะแม่จ๋า
ถูกต้อง หนึ่งกิโลกรัมร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งกิโลสามร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาท
อ๋อร้อยยี่สิบบาทขอโทษทุกคนบอกราคาผิด
อันนี้เนื้อปั่น นี่จะเป็นเนื้อปั่น
เนื้อปั่น
ทำอ่าทำพุดดิ้งได้ทำเค้กได้ทำได้ทุกอย่างอันนี้จะทำบ้าบิน
อ๋อบ้าบิ่นคืออันนี้อันนี้ทำพุดดิ้ง
ทำได้หลายอย่าง จ้า
โลละร้อยยี่สิบเนาะแม่เนาะ
อันนี้ร้อยเดียวอันนี้ร้อยยี่สิบ
อ๋ออันนี้ร้อยเดียวอันนี้ร้อยยี่สิบทุกคนนะคะเสียงมันดังขนมจีนเลยไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ร้อยเดียวร้อยยี่สิบนะทุกคนค่ะเป็นเนื้อมะพร้าว
เนื้อสวยมากเกรดพรีเมียม
เนื้อมะพร้าวเกรดพรีเมียมแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะน้ำก็มีลูกก็มีอ่ะเดี๋ยวแพนกล้องไปหน่อยนี่ แบบลูกก็มีทุกคน ที่สุดที่สุด โอ้โหนี่คือเนื้อแบบนี้เลยเหรอแม่
สวยๆเด้งๆถูกต้อง
อันนี้คือโลนึงใช่ไหมแม่ อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาททุกคน
เนื้อไม่ฟิตไม่แช่น้ำไม่ใส่สารกันบูดเนื้อสดๆขูดจากลูกอ่าถูกต้อง
เนื้อสดๆเลยใช่ไหมแม่ ไม่ใส่สารกันบูดเนาะ
ถูกต้อง
โอเคนี่ร้านน้ำปั่นมารับได้เลยนะมารับได้เลยนะนี่อ่อนๆเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วแม่ก็จะมีมะพร้าวต้มมะพร้าวเผาด้วยเนาะ
ใช่ยัง
วันนี้เริ่มต้นที่ลูกเท่าไหร่แม่
แปดบาทอย่างรถเล่เชิญเลย
ไหนแม่ไหนแม่รถเล่ใช้แบบไหนคะ
แปดบาทรถเล่เชิญเลย
เนี่ยเหรอแม่ไซส์แปดบาท
ใช่
โอ้โห
สุดยอด
ขั้นต่ำกี่ลูกคะแม่
ขั้นต่ำสิบลูกขึ้นไปเราก็ส่งเราก็ขาย
สิบลูกขึ้นไปก็ซื้อได้แล้ว
อย่างรถเล่ซื้ออย่างเยอะๆเป็นพันเรามีราคาเรทให้คุณอีก
อ่าซื้อเยอะคือลดอีก
ใช่
แม่แปดบาทก็ถูกแล้วนะ แปดบาทก็ถูกแล้วทุกคนค่ะแม่ค่ะแล้วอย่างไซส์ใหญ่ฝั่งนั้นเท่าไหร่คะ
แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้แพงนะราคาตอนมะพร้าวมะพร้าวเผาราคาถูกมาก
เท่าไหร่คะแม่
นี้อย่างไซส์ใหญ่เนื้อพรีเมียมมากสิบแปดบาทเราราขายส่งแค่สิบแปดบาท
ฮะสิบแปดบาทเองเหรอแม่
ถูกต้อง
โอ้โหเนี่ยนะสิบแปดบาท
อันนี้ใหญ่เท่ากับนมสี่ร้อยซีซีเลยยี่สิบบาทใหญ่มาก
โอ้โห ทุกคนนี่คือไซส์สิบแปดบาทใหญ่สุดในร้านแล้ว
ยังคุณ
อ้าวย่างเหรอแม่โอ้โหอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้เท่าไหร่แม่
ยี่สิบบาทพอ
ฮะ
ใหญ่มาก
อุ้ยทุกคนนี่มันเท่าหัวเด็กแล้วนะใหญ่กว่าหัวเด็กอีกยี่สิบบาท นี่ อ่ะทุกคนนี่คือมะพร้าวเผามะพร้าวต้มนะมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยแน่นอนนะคะแบบนี้ อร่อยแน่นอน เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวให้แม่เฉาะให้ดูดีกว่าแม่เฉาะให้ดูหน่อยได้ไหม
เอาหลอดให้แม่อ่ะหลอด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 
อ่าอ่าเดี๋ยวเราให้แม่เฉาะให้ดูนะคะ
หลอด ว่าอ่อนหรือไม่อ่อนอ่อนไม่อ่อน
มะพร้าวสี่มุมเมืองมันจึ้งอยู่ละ
มันจึ้งมันอ่อนมันจึ้งมันหวานมันหอมมันเลิศค่ะ
โอ้ แม่ทุบอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเรามีอาวุธในตัว
อ๋ออ่ะ
เราไม่ต้องไปหามีด
ทุกคนดูเนื้อนะ นี่โอ้โห
เนื้ออ่อนมาก
โหแม่อ่อนจริง อ่อนจริงดูรู้เลยว่าอ่อน
ขนมจีนชิมสิ
อ่ะทุกคนนี่เห็นไหม เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะ หวานมากทุกคน ทุกคนหวานจริงอร่อยมากทุกคนค่ะ อร่อยจริงไม่เปรี้ยวเลยแม่ แม่ทำยังไงมันถึงไม่เปรี้ยวเลย อร่อยหวานแบบฉ่ำ
มันหวานธรรมชาติลูกมันหวานธรรมชาติ
ใช่ไหม ใครสนใจมานะทุกคนเขาขายส่งนะสิบลูกขั้นต่ำเริ่มต้นที่แปดบาทไปจนถึงลูกละยี่สิบบาท
ฝากด้วยนะ
นะ นี่ร้านนี้ร้านนี้โซนมะพร้าวมากันได้นะทุกคน
ตำมาได้เลยตำมาได้
ค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
อ่านี่ทุกคนแวะมาได้นะมะพร้าวสดหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะคะส่วนมะพร้าวเผามะพร้าวต้ม เริ่มต้นที่ลูกละแปดบาทไปจนถึงลูกละยี่สิบบาทขั้นต่ำสิบลูกขึ้นไปเท่านั้นนะจ๊ะเรียนเชิญนะทุกคนค่ะมะพร้าวด้านในก็จะเป็นแบบนี้เห็นปะนี่คือมะพร้าวเผามะพร้าวต้มนะ เห็นปะ ด้านในเนื้อจะเป็นอย่างนี้สามารถใช้ช้อนขูดได้เลยนะคะใครสนใจนะลูกเล็กเริ่มต้นที่ลูกละแปดบาทนะคะไปจนถึงลูกใหญ่สุดลูกละยี่สิบบาทขั้นต่ำสิบลูกขึ้นไปนะแม่นะเรียนเชิญได้เลยโซนมะพร้าวตลาดผลไม้รวม นี่ทุกคนค่ะ พี่เขาตอนแรกจะซื้อไปทานนะคะพี่บอกว่าอร่อยจะเอาไปทำอะไรนะคุณพี่
จะไปขายค่ะ
เอาไปขายเนาะขอบคุณมากนะคะคุณพี่ขา นี่เห็นปะล่ะมะพร้าวสี่มุมเมืองจึ้งอยู่แล้ว ซื้อสิบถ้วยเหลือถ้วยละสิบสองบาทนะทุกคนนี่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 เห็นไหม นี่นะวุ้นมะพร้าวแบบนี้เลยนะคะซื้อสิบถ้วยขึ้นไปสิบสองบาทเท่านั้นลูกค้าบอกโอ๊ยอร่อยว่ะไม่ซื้อไปกินแล้วซื้อไปขายเลยดีกว่ามันจึ้งตรงนี้มันจึ้งตรงนี้นี่นะโซนมะพร้าวสี่มุมเมืองแม่ ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะจ๊ะสวรรค์ของผู้ประกอบการค้าทุกคนค่ะทุกคนเรียนเชิญนะจ๊ะสวัสดีค่ะ